มืดบบ่ไขตูบแจงเน่อเขาเอาไใหพยไปเอาไปนอนหน้าไปนี่ไก่ถ้ากินเขาก็เออยับมาพอเ่าจอเป็ยับไปพูบมันดูจีแจ่พบเอามาให้กับบุบบยสบายดีสบัยดีเด้อพี่น้องมากินเขากเด้อบนี้พัดพักบกพี่น้องพัดพักบกใส่สีหมูบเป็นไฟแดงหอก ผัดผักบุงสส้งชัยศรีหมูซื้อมามากินข้าวน้ำกัน <c oughs> กินข้าวแรง <c oughs> โอ้ยแม่ยังคือไอ,อ้อาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกันคือเมียว,าว่าล่ะผัดชีสมูเซ่ผักบุง้งพ่อแม่พี่น้อง <c oughs> ปกับพี่คนอ,อื้อพ่อเองเซ็ตเสร็จพ่อแ,แม่พี่น้อง มามามาลงมือได้ๆนี่กำลังอยากเขากินเต้ารุเาเ่เกายกแล้วเช้าเลยพูดแต่เขางแห้งน้ำหมอนี่กินบอดอีบอล <c oughs> บอลเหรอผเอากระยามากินบดอ่ะข้าวบวกกับโยนี่เป็นคืออ่ะยากย่ะ,ละ,ละ ยูคงไม่เห็นยางเนาะพักภาแง่ที่มุงงามมันงามเ่ตัวนั้นเน,น,นี่ยภตัดตาดตัดตาดไป ว่าฮ้อนว่นหนาวคุณยูตอนแรงเศ้าเนี่หนาวหนาวไข่เมื่อวานคนหนาวซื้อกิ้งข่ายเบิ่์ แก่บ้านเรากันโอ้ยมันเปลี่ยนอากาศโหลมหมอก่นกี่จะคนเหลวกื อ้ยอุอ้ยอือสอนตกล้พงกเมอนัประ,ม,ปะมาณอือขับทันขับทันต <c oughs> กเสหลังตี <c oughs> เส้หลังินเจ้าของกินินบนร้างก็งได้นะก็เหมอนกันเนาะ <c oughs> มันจังนัวไปเอากัน้าง,งกินหลังเจ้าของเงยเป็นยัง มีพักบวมแล้วเสะเดื๋ยเราจะงกินมากินข้าวสมัยยุโูนก่นก็พักบวมเส้นน้ำมันซือที่ยังกินกระดังกับขักกระดังกับกกเซ้ ใส่ตาตกต่ำค่อยร้อยน้ำยังกี่ตัวมันยังกิกนเวดพ่อแม่ไปเนาะสนุกคินพวกนี้เวลาใส่ตาขึ้นเครื่องบินก็ได้ขี้นี่แหละคนทาม,มันมีบาดขึ้นบาดลงเนาะพ่อแม่ไปนองเนาะบว่ากัน ตุกทองตนอนแดงสองถาดมือ,อ,อกินเขามนเจ้ากินเขาเปียกเนาะตนแมงขั่วมู๊พ่อแม่ไปแล้วคเนเล่าหนี่ขียนบุก,กินขึ้นห่างชิมีเนะาะเส๊เด็กนี่นายบอกกิน เส็ดไหมยังไะไม่ยังกินกินขื้กันเบิดเนาะทุกย้อนกินเนาะบบก,กินบกซื้อกับโบได้กินเน้ะ ไปพ่อแม่ไปนอนอาเตากินคโาร So mệt bạc nó. Ừ. Mình Mhm. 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 น,นี่นะว่าจะขวากิน,าน,น,านนั่งวีซี่คานันคานี่นองพี่น,น้องเอ้ยเวียกาลายมันนน้องให้ยามันสอาวันที่เกิดไปหาสซื้ออยู่ซื้อกินซื้อเข้าวซื้อปลา พาไปกุ้มมัเดียวกินผักเบิดหน่อยคินมัเบิดแบเดียวยังไงขมอยู่มันหลากหลายดนกินเบิดอยู่บ่อย้าแบบมันคนกับเก่ากก้ นได้ไลายดดนมันจะพักมันคือยิวโดนนะมันคือหิวยุบหนึ่งหรือเป็นเบ,บาหวาน นึง่งบบเป็นว่ะบบเป็นยังอะไม่กินบวานลำบากเลยพ่อแมอ่เป็นเนาะเป็นเบาหวานรัยยากแต่แต่และเป็นข้างแรกเกือบตายลายเทือ <c oughs> มันลบหมดชูนจมบ่มีตัวเลขกพอแม่ี่น้องตีงยังบมได้เลยกินข้าวมีแต่เอามือชี้หันชีนี้มีเอาน้ำไม่กินอม,มข้าวเลยก็ค่อยกินน้ำรองลงแบบพอแม่ปีปน,น้องเป็นไอ้โรคไข้ละทำอยู่ตัวค<ด>นเดียวนอ้ตาย เป็นแนบพันชายเช่าแล้วกินยาด็อกเตอร์นำกินยาพื้นเมืองนำพ่อแม่พี่น้องผู้ใดว่มีพญานาเป็นโดอกระเซอร์เป็นรกระเจี๊ยบจีวกันโอ้จอรน กินได้อืมคิดอยากอยู่เลยเห็นหมูก,กินเหลากินเบียร์กินบมได้พ่อแม่พี่น,นอ้องกินลวหัวหัวใจมันเต้นเร็วอะนะคนที่กินบมได้ไปใส่ก็ตามบบก้าไปคนหนึ่งู้เดียวยานเวลามันเป็นมาลนะซอยตัวงบดได้แล้วนะี่อันนี้เราเป็นว่าคนตายเอา้าตายเอานะเทอมเป็นเวลาเข้าไปห้องนอห้องน้ำกับตายอยู่ห้องน้ำ คือเอ้ยขน้อยอยู่ในเขื่อนเวลาเข้าไปขี้ไปเหี่ยวลุกป,ปัวบบค่อยสนใจนะอันนี้คนตรงใกล้ชิดได้พ่อแม่พนะี่เนาะมันเป็นบุตรเดียวเห็นมันโลนะ่นะหนึ่งมาเพื่อนโบโบหมักแทดเลือดนะมันโล่หรือมันหายหะนะเห็นมันโล่ยังดำเศ้าสามสิบนาทีนี่เจ้าไปใชไ,ไปเบานน่ไปปวดรอดอนนคนใกล้ชิด ต้องแนะนําต้องใกล้ชิดที่สุดเวลาเข้าไปห้องน้ำเขาก็ต้องไปเบื้องกันอยู่ข้างนอกต้องห้องกันเบื้องกันเรื่อยๆนะในเฮือนนี่ย่ได้หปิดห้องน้ำบหนห้องน้ำห้องอย่างกันเวลาเข้าห้องน้ํามวยปิดเบื้องคือน้อยนี่คือคนดีๆคือโบได้มีผยอกพญาติได้่อแม่พป่น้องเออบาปกรรมให้มันวะเนาะ กได้ปิดห้องน้ำอย่างมันมีอะไรหนึ่งมันเลานไ้ซอยกันบ่ได้ถ้าเกิดว่าปิดห้องน้ำไปโดนที่ซอยได้ห่วยตายคนไรคนก็จะหลอกหลอกห้องน้ำหนึ่งมาเขียนมันโล่มันยังให้มีน้ำกินเด้อน้ำแป๊บซีบ่มันยังมันยังขึ้นไวมีขนมในติ๊ในถุงส่งถุงเสื้อไปใส่คือการเข้าบ่ห่อลายก็ห่อน้อยใส่ถุงส่งถุงเสื้อไปนำพ่อแม่พี่น้องคือขะน้อยห่อใส่ถุงส่งนะ เข้าน้ำสัมปายก,กันไปใส่คือกันข็น้อยห้องออกใส่บ็อกใส่ห้ายหรือใส่ทงส่งทงเสื้อก็ได้น้ำอย่าให้มันขาดในทงต้องถือไปน้ำเวลาเขาเต็นเน,นี่หัวยหาน้ำกินกมีหาอาหารกินกมีขายอันนี้พ่อแม่พี่นอ้องกินกับกระเจะพี่น้องนะ มา,ามด้วยขวดพวงอยู่ชนก็ขวดกินด,ด้วยู่วันกับขวดกินขวดคน,นละละ,ละไม่มีสีดั่ง,งั้นเขาเรียกคือกินทางการรมเวลาเจ็บเป็นจะปะจะทิ่มกันไปเป็นกขาลูกพวลูกเมียคือกันให้เบิ่งกันสุดเส้นทางพ่อแม่พี่นอ้องเช่นเอามาทิมกันตอนเจ็บปวดตอนเป็นนิ้วตาย ก็น้อยเห็นหลายคนอยู่ในน้อยเนาะปวดเป็นบวบปวดหวานกับป้าทิมกันอยู่คนตัวคนเดียวโอ้คนเขาเนี่ยเป็นบุปผากันบ้างนะเป็นพญานบปเป็นพญานุปปากันบ่ได้เอกเรื่องขันน่ะ พอลดลาใจกันน่ะข่มเบาข่มจางกลดลงไปใส่แต่อารมณ์บุดีบุเคยเตะตีลูกเมียจริงเจออะไรกันน้อยัเต่ากันก็ได้เลยมันเศร้าสามสิบสี่สิบกว่าปีละบุเคยถ้าบุเคยเตะเคยตีเฮ้ยบุ้เห็ดนะมันมันกระโจนอยา่างเข็ดเลยให้กับว่าตถุปากสวยๆเลยกันแหละ ลงไม้ลงมือตีไปมันก็เก็บเขยเขาเป็นยังได้แต่ได้ยังพอเขากินยี่ปั <t ue cke> mm, ้นก่อนนะเมื่อเช้าเอาเช้าเอาวานนั้นเบาอยู่นั่นแหละก็ว่าปั่นพี่ปั่นรองพังเลยอยากข่าวพี่น้องเลย เดี๋ยดี๋ยวเอายังหรอกอยากเขาแห้งกินแต่เจ้ากับเขาเปียกชิบมงนั่นแหละกินเขาเปียกกันเขาจะมากินเป็นเบอร์เดอร์ก็เป็นเดือยปวดีเลยทักกันพัวเมียเอายูน้ำกันบ่ร้อยปีพ่อแม่เป็น้องเลย เราพักกันแพงกันตายไปก็จะได้พบกันเราเบื่อหน่ายกันกัตายไปก็บูเห็นกันแล้วบายเด้อญาติพี่น้องก็คือกันเฮ็ดให้กันเบื่อกันหน่ายเฮ็ดเห็ดกันทุกทีเนี่เฮ็ดเนียมันชุดคุดมันถึงประโยชนเห็ดมันชุดเส้นทางทางที่เราสีเดินกินเฮ็ดบูชุดเส้นทางเขาเดินมันกะ ลำบากเจ้าของนงั่นแหละรสชัติคะหักเครื่องทานอืม,อมโอ้ยอิ่มเลยโอ้ยแต่ว่ามายังเขาก็ลักคาจังอ้านี่ตัวนี้เนะี่ย ขา้าซ้ำจะออกตัวข้าวคั่เอาข้าแห้งมากินมันเข้าคลิปคนหม้อเลยครับหมักกินแบบนั้นตักพอดีเลยตามมาเป <ừ m. S 1> ิดมพอโทษเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปพิษมันนะช่องซีคลิปอ่ะ ลงเป็นมันบันเดือนเดือนเก่าเออเดือนแปดเดือนแปดสี่คลิปมื่อหนึ่งนะลงตลอดไม่ได้เนมเออคุว่าพอเดือนเก่าแล้วมันใช้เดือนแปดอยู่กันอันนี้ใช่อันโอการ์เยอแต่มันเช็ตเทมเบอร์มาที่หาละพี่น้องเบิ่์นึงสิงง่เลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอโทษเด้อขอโทษขออภัยน้ำหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอง มันก็นลงหน้าลงหลังเฮ็ดเบี้ยกันหลายๆเนี่ยมือนนั่นนะก็ะสิลดงนะมันคิดน้ำเบี้ยวเนี่ยเบีย้ยกลายเนี่ยจ่จายจ่ายแตพิษวันทีนจ่ายแตพิษเดือน,นเห็นเฮาพิษเขาก็สาดเฮาไม่ท่านหนึ่งบา,งาท่านมา,นานเดือน,อน,นคนเ,เป็นประสาทย้อนเบี้ยวอลไอยู่เมืองนอกนี่ใครจะป,ปูมีเบี้ยวนมีเบี้ยวลายกับ กิดต้องขาเองคิดแบบโบขตอเดือนน่ะเดือนนี้เองอาพไปเขาบได้เบิ้งมาทีรรทอัปทิทินึงมาเกิดตื่นารรนาฬิกาตอนเ้าตัวเตนแกคง,งีตาลุกมาเหรอพ่อแม่ไปนอกเอากินมนเบิร์ดข <c oughs> นอบแมนนั่นน่เพว่าบางม, <c oughs> มันโงแบบเดือนท่านเบิร์ดสนอพราะจ่าใจเบียวเบิญแตนั่นลดลงพอดื่มเดอือนจะซื้อบได้แมนมาลงเงียงนอะ ลงกันนั้นลงวันที่ซื่อๆจริงๆแต่ตั้งใจอยู่ในมือเดียวนั่นะมันคิดผิดจะถือลงไปสามสี่กิ่งนะบริเบอร์นี่แหนนาทีวีจะท้องไงทีวีก็เปิดอยู่ขึ้นมืองเนี่ยขวบบุ้งเข้าท้องลปหลายขึ้นเมืงเจ้าเหรอเจ้ากินได้ปะนึื่อเนื่องพอแม่พี่น้องเต็มจานนึงก็เข้าท้องไปหลายเข้าแล้วกินได้คนเดีย เจ้ามาบอกเขากินเอ้ยยยยยยขอโทษยด้ยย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 ะบยยยยยเบาเาายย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 บยยย้ยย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 ยนยยยยยยย้ยยยนยยยอยยยกยนยยอยยยบยยยยกยยยยยยย้ยยายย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 พยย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 ย่ยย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  ต้องเตากันมาถือว like, mm. ่าถือว่าหักแผงกันเคยบอกแบบนี้บ่นบ่นเลยชือแบบเจ้าข่อยเจ้าโดยบ่ไนแบบนั่นบ่ได้ถือแบบนั้นเขินหายกันพิษกันก็บอกฮ้อนมื่อดอกเศร้าหายแตเศร้าเครียดเขาหัวเหรอห่วยกินไปเบยหวานดุยไรไรบาทเนี่ยไรกินไปเลยจ้ะ อันนี้พอละจ้าอพอละจ้ามันจะน้ำมันน้อยพอละจ้าพอละจ้า,จาน้ำมีเหลียดต่ออยู่กินได้อะไรเอาน้ำกันทึ่บ่วงในตีกิ๊่เฮ้ยกินบ่วชกับกกเช้านะผมนั่นคอยอีกนะคอยกินบ่ได้ตัวสั่งเอามันเบิดได้เอามันเบิดได้บัดมันบวชเป็นโยน,นในหมู่กินได้บัดไหนได้ <laughs> นี่แหละเพื่นว่านักนาซอยกันได้เจ็บไข้ซอยบัวได้นักนาต้องซอยกันคนบว่วงตองบ่วงแม่บอกพ่อแม่พี่น้องนักกินช้างกินการกินจะเอาลายเขาบอกเขาบอกเอาลายมหายมาความหมายเพื่นว่านัก,น,กนาหาานีง่งสร้อย,อ,ยอ,ยอ,อยกันได้คอยกินอ<ก>่มเอยกินบัไดได้คอยนะไก่จันไดกับสอยกันไดมาสักครั้งมันจะคอยชิล่าปลากระกบักม่วนคอยชิล่าบัวแดงบ่วงหวาน ม่วงในวานขนาดพี่น้องว่อันนี้เราเอาหักบุดเส้นทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบานมันหมูห่วงเนี่ยอืมกิกับข้าวนาข้าวปันยังได้ดิเถางานเถืงมันหมูห่วงเนี่ยอืมไปใครเอยาเมื่กิ้นิดนึงเอาเม็ดตุ้มมลหน่อยเด้อจะเป็นขวดใหญ่ ตกไข่ขแล้ก็มีไม่ได้กินบ้านี่บ่บ่ได้กินยาบดมือ้อที่กินเดี๋ยนี้กินเม็ดหนึ่งกินถอยออกถอยออกพ่อแม่เป็นน้องกินลายกระโบก็บุกค่อยดีใส่ยาเจ้าสมบัติบ่น่ะนี่วะเออตังในตั้ก่อนกินลายก็ยันมนาพลังเขาตายพ่อแม่เป็นน้องตัวเม่นใหญ่เม,ม่นมลอืมเม่นมลนั่นแหละ ยาดีบาหวานเออามาไม่ยาหรอม่มยโรคแงะโนิดโอ่ยไปไปเอไปใช้ในกาโรงะไปแก้พเโรคะก็ไม่ทา,า,าเขาก็มีอะขอขอบคุขอบใจเด้อพี่น้องที่ติดตามบอกว่าทุกหลัฐทุกเมืองอยูอยู่ในสารารใหรัฐอเมริกายู่ตั้งประเทศคือกันเด้ดมมอไทยเราเนานะ,นะ ุดท,ท้ายอยู่เราคือขันทักแซงกันซึ่งกันละกันเอาบาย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 จังดัง